หางเขาหักลูกหางเขาหัก สวยจังเลย มีเยอะแยะเลยไดโนเสาร์มีเยอะมากเลย มีแต่ตัวสวยๆนะนะ
อันนี้ได้จากพันอะไรเนี่ย
อันนี้ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรไม่รู้รู้แต่ว่ามันน่าจะกินพืชเป็นอาหารนะลูก มันไม่น่าจะกินสัตว์นะอ่ะฮะ ใช่ มันตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ไหม มันตัวสวยมากเลยนะ มันมีสีสันน่าดูมากเลยฮะมันสวยมากเลยลูก มันสวยมากเลยอู้
ทางโน้นน่ะมันจะออกถนนมันจะไม่เห็นว่าแม่ไปโดนรถชนเหยียบเลย
เออเฮ้ใช่ ออกไปไม่ได้นะลูก มันออกไปถนนไม่ได้หรอก มันกลัวรถชนมัน มันยืนมองอยู่แถวนี้แหละลูก
อ้าวเขาหาเขาอีกตัวนี้ล่ะ
อ่าฮะ
เป็นอะไรเนี่ยหาเขาจะขาด
โอ้สงสัยมันต้องทะเลาะกันหรือเปล่า
ต้องมี
ทะเลาะกันแน่นอนเลยครับ
ต้องมีชีเล็กแน่นอน
ใช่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 
มือล่าใจเหรอ
<laughs> อ้าวคัดสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆชาว TikTok ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในทาง YouTube Channel นะครับผมอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะหาเก็บบรรยากาศมาให้ดูอีกนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย